สวัสดีค่ะทุกคนโบอยู่อเมริกานะคะโบดูวิดีโอของผู้หญิงหลายคนนะคะ ที่เป็นคุณแม่อยู่ในอเมริกา เล่าประสบการณ์คลอดลูกในอเมริกานะคะโบไม่มีลูกไม่มีประสบการณ์นะคะ ไม่เคยคลอดลูก มีประสบการณ์เกี่ยวกับโรงพยาบาลครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อปี สองพันสิบห้า นะคะ มิสเตอร์ไปผ่าตัด มิสเตอร์เป็นอะไร มิสเตอร์เนี่ยเขามีปุ่มนะคะ เท่าลูกมะนาวเลยเนี่ย โผล่ออกมาที่พุงนะ แล้วมิสเตอร์ก็ไปตรวจนะคะ หมอบอกว่าภาษาอังกฤษก็จำไม่ได้เรียกว่าอะไร มันคือไส้เลื่อนนั่นเองนะคะ ไส้เลื่อนเนี่ย ก่อนที่มิสเตอร์จะเป็นเนี่ยโพสก็คิดอย่างเดียวว่าไส้เลื่อนน่าจะเป็นตรงอวัยวะเพศชายไง อันนั้นคือข้อมูลที่รู้มาตั้งแต่เด็กๆเลยนะ ไม่เคยดูข้อมูลว่ามันคืออะไร พอมิสเตอร์เป็นเนี่ย ทำให้รู้ว่า อ๋อ ไส้เลื่อนเนี่ย สามารถที่จะเลื่อนไปตรงไหนก็ได้นะ มิสเตอร์ก็ไปผ่าตัด การผ่าตัดนะคะ ก็มีการนัดก่อน แล้วโบ๊ทก็นึกว่า เออ น่าจะไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลนะ ปรากฏว่าสถานที่ที่มิสเตอร์ไปเนี่ย เป็นศูนย์ผ่าตัดนะคะ คนมาผ่าตัดทั้งนั้นเลยจ้า มีเป็นผ่าตัดเล็กนะคะ ซะส่วนใหญ่ ผ่าตัดเล็กคือ ในที่นี้ที่โบ๊ทเห็นมาจากประสบการณ์นะ ผ่าตัดออกมาภายในวันเดียวนั่นแหละ กลับบ้านได้เลยนะคะ ของมิสเตอร์เนี่ย มิสเตอร์ก็บอกโบ๊ทว่าอายุต้องไปขับรถให้ I นะ เพราะหลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ย I ไม่สามารถที่จะขับรถกลับบ้านเองได้ เพราะว่า หนึ่ง I จะมึนยาสลบ สอง เจ็บแผลนะคะโบ๊ทก็ไปนะคะ พอไปถึงก็พากันเข้าไปในห้องเหมือนห้องฉุกเฉินโบ๊ทเคยเข้าแต่ในห้องฉุกเฉินที่ประเทศไทยครั้งหนึ่งนะ ก็เป็นเหมือนห้องฉุกเฉินอย่างเงี้ย เข้าไปคุณหมอพยาบาลเขาก็คุยกับมิสเตอร์นิดหน่อยนะ หลังจากนั้นเขาก็เข็นมิสเตอร์เข้าไปด้านในอีกทีหนึ่ง เขาก็บอกให้โบ๊ทไปนั่งรอข้างนอก โบ๊ทก็ไปนั่งรอ การผ่าตัดใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ ในขณะที่โบ๊ทนั่งรอโบ๊ทก็สอนภาษาอังกฤษไปด้วยไง นั่งรออยู่เฉยๆไง ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะคะ ก็สอนภาษาอังกฤษทางออนไลน์ไปด้วย ประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละ คุณหมอก็เดินออกมา แล้วก็รายงานเหตุการณ์ <laughs> การผ่าตัดนะคะ ก็สรุปใจความว่าการผ่าตัดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ หมอเขาก็พูดแหละว่า เออ เขาทำอะไรยังไงอย่างเงี้ย เพราะว่าจำภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วอะ เขาก็บอกว่าตอนนี้คนไข้อะกำลังพักฟื้นอยู่ อีก สามสิบ นาทีถ้า he หายมึนแล้วก็กลับบ้านได้เลยนะคะ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวให้ you รออีกแป๊บหนึ่งก่อน จะให้คนมาตามว่าเข้าไปได้แล้ว ก็ไม่นานแป๊บหนึ่งอะแหละ ก็มีพยาบาลมาตามว่าอ่ะ you เข้าไปได้แล้วนะ คนไข้ฟื้นแล้วอย่างงี้ พอมิสเตอร์ตื่นมาปุ๊บมิสเตอร์บอกหิว <laughs> เพราะมีขนมอยู่ถุงนึงก็เลยเอาขนมให้เขากินนั่นแหละ เขาก็คุยกับพยาบาลกับหมอเล่นๆว่าเครื่องในอายังอยู่ครบใช่ไหม เพราะว่ามีการทำให้คนไข้สลบ แล้วก็เอาเครื่องในไปขาย อันนี้มิสเตอร์เล่าให้ฟังนะผมก็เคยได้ยินข่าวนะ อย่างสมัยก่อนเงี้ย เราก็นึกถึงข่าวซีอุยอย่างเงี้ย แต่ซีอุยกินเด็กใช่ป่ะ ทีนี้โป๊ก็ดูประวัติซีอุยอ่ะที่เขาทำการเผาที่เขาเก็บโครงกระดูกเอาไว้ที่โรงพยาบาลแล้วก็เผาไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็ดูประวัติ เขาก็มีประวัติของซีอุยด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้ซีอุยกินเด็กอะไรก็ว่ากันไป ไปฟังไปหาดูกันเองแล้วกันนะซีอุยอ่ะ ถามพยาบาลว่าทำไมผ่าตัดแล้วนอนค้างไม่ได้ล่ะ พยาบาลเขาก็บอกว่าถ้านอนค้างนะ อยู่ต้องเสียค่าใช้จ่ายทั้งค่าหมอที่มาตรวจทั้งค่าพยาบาลที่มาดูแลไหนจะค่าห้องอีก แล้วที่เนี่ยเขาคิดเป็นรายชั่วโมงนะจ๊ะ อยู่ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องรักษาดูแลแล้ว อยู่ก็กลับไปดูแลที่บ้านละดีแล้ว อันนี้มันผ่าตัดแค่เล็กๆ จิ๊บจอยย่อยๆเองนะคะ ก็พอมิสเตอร์หายมึนๆแล้วเนี่ย เราก็พากันกลับบ้านได้เลยนะคะ พยาบาลเขาก็มาคุยแป๊บหนึ่งหมอก็มาทักทายคนไข้แล้วก็ปล่อยเราสองคนเอาไว้ เขาก็บอกว่าถ้าอยู่พร้อมกลับบ้านเมื่อไหร่ก็บอกนะ เขาก็ให้มิสเตอร์ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วเราก็พากันขึ้นรถกลับบ้านเลยจ้า มิสเตอร์เนี่ยน่าจะพักสักหนึ่งสัปดาห์นะคะ ถ้าโบจำไม่ผิดนะ ปรากฏว่า he อ่ะไม่หือไม่อือเลยอ่ะ he หยุดแค่วันเดียว he ขับรถไปทำงานป๋อเฉยเลยเว้ย <laughs> he เก่ง he เก่งนะคะ ค่าใช้จ่ายเนี่ยที่โบทรู้มานะ สังเกต ประกันครอบคลุมนะโบทไม่เห็นมิสเตอร์เขาต้องจ่ายอะไรเลยไง หรือเขามีบิลมาเก็บที่หลัง อันนี้โบทก็ไม่รู้เหมือนกันนะโบทมาอยู่กับมิสเตอร์เนี่ยโบทไม่ได้รู้เรื่องค่าใช้จ่ายมากนัก ส่วนใหญ่ก็จะคอยสังเกตการด้วยตัวเอง ถ้ามีจดหมายมีบิลอะไรมาที่บ้านก็จะคอยมองคอยดูนะ ที่รู้ก็คือว่าถ้าไม่มีประกันสุขภาพเนี่ยนะ ค่าใช้จ่ายอะแพงไง อยู่ที่อเมริกานะคะ หรือต่างประเทศที่ไหนๆเนี่ย ก็ต้องมีประกันสุขภาพนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย เจ็บไข้ได้ป่วยแต่ละครั้งนี่แย่เลยนะจ๊ะ ก็มีประสบการณ์มาเล่าให้ฟังเท่านี้แหละโพสไปดูคนหลายๆคนที่เขาเล่าประสบการณ์หาหมอที่อเมริกา เคยไป ทำนั่นทำนี่ทำนู่นแล้ว อืม มันเป็นข้อมูลดีๆนะ ที่ รู้ไว้สำหรับคนที่ อยู่ต่างประเทศหรือกำลังจะไปอยู่ต่างประเทศนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาฟังนะจ๊ะ ขอให้มีความสุขค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ